สวัสดีครับ Thai Marine มาพบกันอีกแล้วนะครับผม confirm รูปภาพและวิดีโอนะครับผมก่อนจะส่งนะครับให้ลูกค้านะครับจากปัตตานีหนึ่งนะครับผมยะลาหนึ่งนะครับผมโอ้โหอากาศดีแล้วครับเพื่อนๆอ่าเตรียมเรือเตรียมเครื่องอ่าไปท่องเที่ยวกันหรือยังครับนี่วันนี้จะส่งอีกสองเครื่องนะครับผมมา confirm รูปภาพและวิดีโอนะครับเป็นเครื่องสิบห้าแรงม้านะครับผมทั้งสองตัวเลยนะครับผมเครื่องสองจังหวะนะครับอ่าเพื่อนก็อย่าลืมเติมน้ำมันนะครับผมออโตลูปนะครับอ่าออโตลูปเนี่ยผสมในน้ำมันเบนซินนะครับผมในถังน้ำมันนะครับผมใช้น้ำมันของเรือโดยเฉพาะนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้ครับผมไม่จำเป็นนะครับแต่ขอให้เป็นของเรือโดยเฉพาะนะครับผมนี่ไม่ลืมผสมน้ำมันออโตลูปในถังนะครับก็อยู่ในการรับประกันของเรานะครับผมแกะกล่องนะครับตั้งวิดีโอแบบนี้นะครับเปิดออกมาแตกหักเสียหายเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ทันทีนะครับและในระยะรับประกันหนึ่งปีนี้ครับเสียหายจากโรงงานนะครับเปลี่ยนเคลมให้ฟรีเลยนะครับอ่าหนึ่งปีนี้นะครับเครื่องนะครับเพื่อนส่งมาเช็ค service กับผมนะครับส่งกลับถึงบ้านให้ฟรีโอ้โหคุณภาพอ่าล้นเหลือนะครับผมคุณภาพล้นเหลือนะครับประกันล้นหลาย <laughs> ประกันล้นหลายนะครับผมคุณภาพล้นเหลือเพื่อนๆโอ้โหต้องการอะไรอีกครับผมไม่มีใครทำให้แล้วครับผมเครื่องเรือนะครับผมที่คุณภาพดีรับประกันถึงๆนะครับผมต้องนึกถึง Thai Marine เลยนะครับผมอ่าใช้เครื่องของเราแล้วไม่เดียวดายแน่นอนนะครับมีเพื่อนนะครับอ่ามีช่างนะครับผมมีผมนะครับคอยดูแลให้เพื่อนๆนะครับเสียหายตรงไหนนะครับส่งกลับมาเลยนะครับเดี๋ยวผมซ่อมผมดูแลให้เพื่อนๆเองนะครับแล้วก็ส่งกลับให้เพื่อนอ่าถึงบ้านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมโอ้แค่นี้ก็อุ่นใจแล้วครับผมอ่าสบายใจแล้วครับเสียเงินทั้งทีนะครับผมอ่ามันต้องสบายใจแบบนี้แหละครับผมนะถ้าเครื่องของผมนะครับเห็นว่าคุณภาพดีนะครับราคาได้นะครับผมการรับประกันดูแลถึงแบบนี้นะครับเพื่อนๆอุ่นใจนะครับก็ลองดูนะครับเป็นตัวเลือกนะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Thai Marine ไว้ด้วยนะครับผมอากาศดีอากาศหนาวแล้วเพื่อนๆมาเตรียมเครื่องเรือไปเที่ยวกันครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ